วันนี้พ่อลูกจะมาเคลียร์พื้นที่ปลูกกาแฟกัน ได้ผลดีออกลูกดี แล้วเดี๋ยวเราจะปลูกให้เต็มพื้นที่นี้เลย แล้วเดี๋ยวอลิจะเป็นคนไปหาฟืนเอง ตามมาตามมา พริกไทยสดๆจากต้น ขี้คอ
โอเค งั้นเลยลูก
ว้าว
ว้าว
โอ้
สรุปวันนี้เรามาทำงานหรือมาปิคนิคเนี่ย
ปิ้งนิก
โอเค ก็เดี๋ยวหมัดเสร็จปุ๊บเราก็ไปลุยงานกันต่อ
อุ้ย โอ
โอ้โห
้
ยัมมี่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 
อร่อย
สวัสดีค่ะพบกับ Freshliday ชีวิตเสมอทุกวันเปิดประสบการณ์ใหม่ไปด้วยกันกับพ่อลูกลุยสวน วันนี้พ่อลูกจะมาเคลียร์พื้นที่ปลูกกาแฟกัน
ใช่ครับ วันนี้เราก็จะมาเคลียร์พื้นที่พื้นที่ด้านหลังเนี่ยฮะ เมื่อวานใช้เครื่องตัดหญ้าตัดแล้ว แล้ววันนี้จะมาเคลียร์พื้นที่ปลูกกาแฟกัน
วันนี้เราก็เตรียมของมาทำที่นี่เลย แล้วก็มาทำอาหารกินกันด้วย
เนี่ยมีโต๊ะมีเก้าอี้ มีมีทุกอย่างแล้วในกระเป๋ามีครบหมดเลย ก็คือจะมาทำอาหารที่นี่เลยอาลี่แนะนำซิเนี่ยกาแฟของเรา
นี่คือต้นกล้ากาแฟพันธุ์อาราบิก้า
ใช่ครับ ตรงนี้เราจะปลูกอาราบิก้ากันนะฮะ นี่คือต้นกล้านะครับ
โอเค เราไปเตรียมพื้นที่สำหรับก่อไฟก่อน
โอเค ตามมา let's go
เย้
ไป
นี่คือต้นที่เราทดลองปลูก ได้ผลดีออกลูกดี แล้วเดี๋ยวเราจะปลูกให้เต็มพื้นที่นี้เลย
เออตรงนี้เรียบดีนะลูก
โอเค เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ก่อไฟกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อทำพื้นเรียบๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาก่อไฟตรงนี้กันค่ะ โอเค เดี๋ยวก็มาช่วยคุณพ่อกันนะคะ
อันนี้เอาจอบมาหน่อยลูก
มามาแล้วจ้า
เอาจอบมา โอเค เดี๋ยวโต๊ะ อ่ะ ไอ้ลูก อ่ะ เดี๋ยวโต๊ะเราเราตั้งตรงนี้เนาะ อ่ะ โต๊ะเรียบแล้ว มาฝั่งนี้ อ่า โอเค โอเค
ว้าวจะลื่นแล้ว
คือเดี๋ยวเก็บกระเป๋ากัน กระเป๋าหนักมาก นี่เรามีที่แขวนกระเป๋าด้วย
ว้าวดีจริงๆเลยเนาะธรรมชาติ
อืม ที่แขวนกระเป๋า
เดี๋ยวให้คุณพ่อปรับพื้นที่เราแล้วเดี๋ยวอลิจะเป็นคนไปหาฟืนเอง ตามมาตามมา เอฟ ซี เราเจอฟืนแล้วค่ะ นี่ไงฟืนชั้นดีของเรา
กิ่งนั่นเล็กไป นี่ไงกิ่งนี้เรียกกิ่งนี้เอาใหญ่ๆนี่เลย
นี่เลย
นั่นเล็กไปไม่ได้นี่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 ไงนี่ไง
อ้าว
เอาท่อนใหญ่ๆนี่เลยอ่านลากขึ้นไปเลยลูก
อืม
หุยเลยหุย ไป
มาช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
เอาดึงก่อนดึงก่อน
อืม ป้าป้ามาช่วยแอลลี่หน่อย ตรงนี้มีอันเยอะๆเลย แอลลี่ ดึง ไม่ ไหว
โอเคโอเค เปล่าช่วยก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์พื้นที่กัน โอ้ เอางี้ เอางี้ ถ้างานป่าตัดเป็นฟืนเป็นท่อนๆให้หนูแล้วหนูยกขึ้นไปโอเคไหม
โอเค
มา
โอ้ ตรงนี้ก็เอาได้นี่นา
อันหนึ่งท่อน อ่ะสอง
เดี๋ยวกลัวบาดมือ แล้วก็ต้องใส่ถุงมือ หนึ่ง
ห้า หก แค่ขึ้นไปก่อนรอบหนึ่งไหมเดี๋ยวค่อยมาเอาต่อ มา
หนึ่งสองสามสี่
ไป ขึ้นไป
อือ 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 อ่ะแบบนี้โอ้เบบี้โอ้โอ้โอ้เบบี้โอ้โอ้ โอ้
สู้ๆ
เย้สำเร็จแล้ว
เหนื่อยไหมคะ
ฟิวเหนื่อยมากเลยค่ะ โอเคแล้วก็ก่อไฟกันแล้วนะคะ ไฟแรงมากเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บวัตถุดิบ แล้วก็มาหมักหมูกัน
ก็ ในระหว่างที่เราจะไปลุยงานกันหนึ่งเราก่อไฟก่อน เราก่อไฟทิ้งไว้แล้วเราไปเก็บวัตถุดิบมาหมักหมูทิ้งไว้แล้วเราก็ไปลุยงานกันพองานเสร็จหรือเดี๋ยวเราหิวเนี่ยเรากลับมาถ่านมันก็ได้ที่ละ พอมันได้ที่เสร็จปุ๊บเราก็มาย่างหมูกินกันก็เป็นมื้อเที่ยงพอดี โอเค เอลี่ let's go ไปเก็บวัตถุดิบไฟเนี่ยแรงละพอละไป
จ้า
let's go
Let's go อุ้ยแม่แมวอย่างแรกเราก็มาเก็บพริกไทยสดๆจากต้นทราน อย่างที่สองเราจะใช้ดอกขิง เด็ดสดๆจากต้นเลย เด็ดเด็ดประมาณสักสอง จึ๊บ ว้าวต่อไปอันที่สอง จึ๊บ ทันทา อย่างที่สามตามด้วยพริก ทาน จึ๊บ
โอเคแอลลี่ที่รัก เฮ้ย
จ๋า
โอเคพริกพอแล้ว แอลลี่ลี่มาเก็บมะละกอ
จ้า
ว้าว เอาไม่ถึง
<laughs> ชีวิตชอ
ขี่คอ
โอเคเหมือนเดิม
โอเคเข้ามา อ่ะขี่คอเลย
ขี่คอนะ
บอกว่าขี่คอมาดิบอกว่าอู้ หนูกลัวมันตกใส่อ้า
โอเคงัดงัดเลยลูก
ว้าว
ว้าว
โอ้
<laughs> ไม่ได้กินแล้ว
อ่าอ่า
โอเค
โอเค
<laughs>
ทาดา
ไปไม่ได้กินแล้วไป
ไป
อย่างที่สี่ผักชีฝรั่งหอมมาก โอเคเราได้ครบสี่อย่างแล้วแล้วก็จะไปหมักหมูกันเราก็เก็บวัตถุดิบมาพร้อมหมดแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวหมักหมูกันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะให้คุณพ่อเป็นคนหั่นและเดี๋ยวรีบเป็นคนตำเองค่ะ
แบ่งงานกันทำเหมือนเดิมเนาะ
อือฮึ
<laughs> โอเคอ่ะทีนี้หนูโขลกพริกก่อนเลยอ่ะ
ได้เลย
อ่ะ หนูโขลกพริก โขลกเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย
กวนน้ำกระเด็นจะเข้าตาค่ะ
อ่ะหนูก็อย่างนี้สิอ่ะมองมองมองไอ้เป๋สิแล้วก็ตึกตึกเนี่ยเอออย่างนี้ดิ <laughs> เป๋ยิ้มหน่อยสิลูก
แต่มันยิ้มไม่เป็น
โอเค ทีนี้ก็หั่นกระเทียมใส่ อ่า หั่นกระเทียม อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าจะทยอยหั่นให้นะก็จะมีขิง มีดอกขิงมีพริกไทยแล้วทุกอย่างเดี๋ยวค่อยๆใส่ลงไป
เราก็ตำปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มาจะมาหมัก กัน
วันนี้ที่เราหมักก็คือซี่โครงหมูนะครับอ่าเราจิ้มก่อน จิ้ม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  อ่า จิ้มเสร็จปุ๊บลี่ อ่ะ
จ้า
หนูใช้ช้อนตัดใส่เลยลูกตัดใส่
จ้า
โอเค
จึ๊บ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 เยอะไปแล้ว
ตัดใส่เลยแล้วเดี๋ยวป๋าใช้มือหมัดเลยนวดนวดนวดเลย
หนูก็อยากหมักด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็ก็ได้ใช้มือหมัดนวดนวดนวดแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือกัน
งั้นหมักกันนะ
เอาเลย อ่ะอย่าให้ช้อนเลอะสิลูก อ่ะ
แต่งั้นเอาช้อนออกไปก่อน
โอเค นี่ช่วยกันทำมาหากิน สรุปวันนี้เรามาทำงานหรือมาปิคนิคเนี่ย
ปิคนิค
โอเค ก็เดี๋ยวหมัดเสร็จปุ๊บเราก็ไปลุยงานกันต่อแล้วพอหิวแล้วก็มาย่างกินกัน
แล้วก็หมักหมูเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเอาใส่ในนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำงานกันต่อนะคะ พอหิวเราก็จะมา ทอดกินกัน
ย่างกิน <laughs> ไม่ทอดย่างกินอ่าใส่เข้ามา
ย่างกิน
อ่าใส่เข้ามาเลยลูกใส่เข้ามาทีละชิ้นเลยอ่าโอเค
ต้องเริ่มจากใหญ่สุด
อ่า
ไปไปไปปานกลาง
เดี๋ยว โอเค
แล้วก็ไปปานเริ่มน้อย แล้วก็ไปปานน้อยสุด
โอเค เดี๋ยวตักใส่โอเครีบหนูไปล้างมือเลยไปหนูไปล้างมือแล้วเดี๋ยวเราไปทำงานกันแล้วไปเร็ว let's go
แล้วก็ทำงานกันเสร็จหมดแล้ว แล้วเราก็หิวแล้วด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำหมูกินกันค่ะ ดูสิ สิ่งที่เราทำไปตอนนี้ มาสิ
ไฟที่เราก่อกลายเป็นถ่านแล้วครับกำลังเข้าที่เลย
คิดไม่ออก
โอเคมาเดี๋ยวเราจะวางตะแกรงขึ้นไป เราจะมาย่างหมูกัน อ่าเราก็กำลังวางขึ้นไปแล้วนะครับ รีหิวยัง
หิวมากเลย
โอเค
ว้าวกลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะพลิกมาอีกด้านหนึ่งกันนะคะ อุ้ย โอ
โอ้โห
้
<laughs> กำลังโอเคเลยเร็วๆมาช่วยกันพลิก มาป๋าช่วยป๋าช่วยเดี๋ยวมันไหม้เดี๋ยวช้าแล้วมันไหม้ นี่ นี
ว้าว
่
ว้าว
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
ว้าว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 
ว้าหอมมากเลยอะ หิวยัง หิวแล้ว <laughs> จะสลบแล้ว โอเค Hungry เป๊ hungry
ว้าวซี่โครงหมูใกล้ได้แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้อีเป๋เฝ้า แล้วเราก็จะไปเก็บวัตถุดิบ แล้วก็มาทำอีกเมนูหนึ่งกันค่ะ
เป๋ พอดีเราจะทิ้งไว้แบบนี้นะครับไอ้เป๋มันร้อนมันไม่เอาอยู่แล้วแหละโอเครีบไปเตรียมตัวไปเก็บวัตถุดิบเพิ่ม
เป๋ อีเป๋เฝ้าแล้วหนูอย่าแอบกินนะลูก
ตั้งใจเฝ้านะลูกตั้งใจเฝ้านะโอเคไป let's go
อย่าแอบกินนะลูก นี่ค่ะเราจะมาเก็บมะเขือเทศกันนะคะ
โอเคเดี๋ยวเก็บมะเขือเทศเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวไปตามด้วยพริกแดงแล้วตามด้วยผักกูด
ตึบตึบ ตึบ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  ตึบเดี๋ยวเราจะใช้พริกแดงกันนะคะ
อย่างที่สองเราใช้พริกแดงนะครับ
อย่างที่สามเราจะใช้ผักกูดกันนะคะ
มาช่วยกันเก็บ
เราต้องเตรียมพื้นที่ก่อไฟเพิ่มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำอีกเมนูหนึ่งกันค่ะ
อ่าเราปรับพื้นที่ก่อน เราจะใช้ถ่าน ของนี้เข้ามา
นี่ค่ะ เรากำลังจะเตรียมฟืนก่อไฟเพิ่มค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้เปลวไฟ เราต้องใช้นี่ใบของมัน เมนูที่สองกุ้งผัดมะเขือเทศผักกูดค่ะ
อ่ะไปลุยกัน ทีนี้ ใส่น้ำมันเข้าไป อ่าใส่นี่เข้าไปอ่ะรีบมาช่วยป๋าคนหน่อยลูก
ได้เลยจ้า
อ่ะ อ่ะค่อยๆคนไปอ่ะ
ป๊าป๊ามันเริ่มได้แล้วนะคะ
โอเคทีนี้พอมันได้ปุ๊บเราใส่มะเขือเทศเข้าไป อ่า คนเลยลูก
ป๋ามันได้นะคะ
โอเคแล้วเราก็ใส่พริกที่เราตำที่เราหมักหมูอ่ะรีบคนต่อ
ได้จ้า
แล้วทีนี้ใส่กุ้งเข้าไปเลย อ่ะป๋ามาทำป๋ามาช่วย
โอเค
โอเคกุ้งได้แล้วลูกผักกูด
มาแล้วจ้า
ทีนี้ผักกูดนะครับใส่เข้าไป
นี่ค่ะป๊าป๊ากำลังตักถ้วยชามจานกันอยู่นะคะ
อยู่กับธรรมชาติใบตองก็ถ้วยจานชานนี่แหละครับ
ได้เวลาเสิร์ฟแล้วค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ เจ๋งไหม
ว้าว
โอ้โห
จะไม่เสร็จสองคนนี้ถึงจะเสร็จค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค อย่าพึ่งอย่าพึ่งมีอีกเมนูหนึ่ง
อื ม
มาแล้วอันนี้ของหนูเลยแอลลี่
ว้าว
อันนี้ของมามี
ว้าว อันนี้ของว่าเมลของป๊าป๊าเนี่ย
อันนี้ของป๊าป๋า
ว้าว
อันนี้ของไอ้เป๋
โอ้
<laughs> เป๋มา ล้อเล่นลูก <laughs> เดี๋ยวให้กินโอเค
เย้กินได้นะ
โอเคเอาเลยลูกลุยเลย
ชิม อืม อืม อร่อยอ่ะ
ยัมมี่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 
อร่อย
So yummy.
เป๊ะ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 มาเป๊ะเป๊ะมา
<laughs>
อืม
เป็นกำลังใจให้หนูแอลลี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกระดิ่งให้ด้วย จะได้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเรา บ๊ายบาย อืม